กลุ่มที่สองยกมือขึ้นค่ะกลุ่มสามกลุ่มสาม
มาเลยค่ะ
กลุ่มสี่ นี่จะบอกนะน้องๆนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวสลับกันได้นะเราอย่าฆ่ากันเองสลับกันได้วางยา
เดี๋ยว
ใช่ค่ะ
เลย
สลับให้เดี๋ยวสลับให้อย่าเพิ่ง
วางยาเลยลูก
ไปอันนี้ก่อนหนูไปยืนก่อน
วางยาได้นะ
เดี๋ยวจะสลับ
เอาฟังกติกานะลูกฟังกติกานะ ฟังกติกา
เกม
ลูก ครบไหมนี่ครบไหม
ครบแล้วไอ้ ปาดเย่เย่เจ้าท่านเขาได้เย่เด้อ ปุ้มปุ้ย
นี่ไงล่ะเบียดเท่าเก่งน่ะ
สลับกันได้นะลูกวางยาเลย
ค่ะ
สลับกันค่ะสลับกัน
ลูก ถ้าเรามาอยู่ซ้อนกัน
ห้ามใกล้กันห้ามอยู่ข้างกัน
สามคน
ใช่ค่ะ
สลับกันทุกทีมเลยทีมเดียวกันห้ามอยู่ใกล้กัน
โอเค ถ้าโอเคแล้วพร้อมแล้วบอกนะจะบอกกติกานะ
ทีมเดียวกันห้ามอยู่ใกล้กัน
หาบ้านไหนอีกก็ร้อยหนึ่งมาหันมายินแซ่ๆโอ้เบิดแล้ว
มีใครจะสนับสนุนอีกไหมคะ
แม่อสม200คะแนนนะคะบ้านฮักพระเอกเบล100คะแนนแล้วก็บ้านฮักน้องโมนะคะ200 คะแนน
เกมนี้ 200 คะแนน
รวมแล้วเป็น500
คือบ่ถึงน้ำโมโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฟังกติกาลูกกติกามีอยู่ว่า
ว่ายังไงคะท่านดรร้อยว่ามาเลย
ระหว่างเต้นห้ามเอามือจับเก้าอี้
เรื่องไหนดิ โอ้ยบ่ถึงน้ำหมูเนี่ย
จำว่าได้เลยบาด
โอ้ยตายแล้ว
ใช่แล้วเต้นเต้นไม่ต้องมือขับหลังเต้นไงเต้น
โอ้
เราจะมีสตาฟโค้ชนะคะคอยเช็ค
ย
แล้วก็ไม่ให้ยืนชิดเก้าอี้1 ก้าวถอยออก้มา
คือบ่ถึงน้ำหมูเนี่ย โอ ย
ดนตรีขึ้นมาเราก็ฟ้อนไปฟังเสียงนกหวีดถ้าเสียงนกหวีดดังแสดงว่านั่งได้ ดนตรีพร้อมอาจารย์เล็กตาซอย
ห้ามหยุดนะคะห้ามหยุดเดินนะ
จนกว่าจะได้ยินเสียงนกหวีดนะครับถึงจะนั่งได้
ใช่ค่ะ
ดนตรีมา
พร้อม
ไป
ใครร้องตามได้นี่ไม่ธรรมดา
เอาแบบสนุกสนานครับแบบสนุกสนาน
เต้นด้วยค่ะเต้นด้วย
ทีมไหนไม่เต้นจับแพ้
รักษาระยะห่างด้วยค่ะรักษาระยะห่างด้วยรักษาระยะห่างเก้าอี้ด้วยค่ะ
เฮ้ย ทีมไหน เดี๋ยวนะ
รักษาระยะห่างเก้าอี้ด้วย
เดี๋ยวกลุ่มไหนครับ กลุ่มสองออกไปแล้วหนึ่งค
เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวเก้าอี้ออกหนึ่งตัว
น เก้าอี้มาครับท่านพะโลพะโล
พันโลพันโล
เก้าอี้ไปหนึ่งตัวเอาระยะห่างระยะห่าง1 ก้าวดนตรีมา ไป
ทีมไหนไม่เต้นจับแพ้
ทีมไหนแพ้ทีมไหนแพ้
ทีมไหนครับ
ทีมหนึ่งออกไปหนึ่งคนขอเก้าอี้ออกหนึ่งตัว
ทีมหนึ่งออก ขอยืมเก้าอี้หนึ่งตัวนะจ๊ะ
เอารักษาระยะห่างรักษาระยะห่าง1 ก้าว
ทีม
ดนตรีมาไป
เอาแล้วเอาแล้ว
บรรยากาศพี่น้องครับผมเมื่อนซืนโฮเซลพี่น้องครับผม
โอ๊ยคนจะพุ่งได้บางน้องที่กลุ่มไหนเนาะน้อง
เชื่อมความสัมพันธ์นะครับผม
เอาเต้นด้วยเต้นด้วยไม่ใช่จ้องอย่างเดียวเต้นด้วย
เชื่อมความสัมพันธ์พี่น้องพรพ
บ้านฮักน้องมิวอีก200รวมเป็น700แล้ว
พลพ
สมทบกันเข้ามาได้นะคะ รักษาอย่าหยุดเดินนะอย่าหยุดเดินระยะห่างด้วยค่ะ
700 บาทแล้วครับตอนนี้700แล้วนะครับ
กลุ่มไหนคะ กลุ่มหนึ่งออกมาแล้ว ขออนุญาตยึดเก้าอี้หนึ่งตัวจ้า
เก้าอี้ออกหนึ่งตัว 700แล้วครับ700แล้วครับตอนนี้700แล้วนะครับรางวัล
ตอนนี้ 700คะแนนแล้วนะคะ
ดนตรีมาดนตรีมา
จะลอยจะลอยจะลอยเด็กหน่อยวะเศร้าเมื่อจะเข้าเลยบอ
เฮ้ยบ่ได้บ่ได้
ไปต่อเลยสิ
ไปดนตรี
รถที่มา กลุ่มไหนคะ กลุ่มสามออก
กลุ่มสาม
ขอยึดเก้าอี้หนึ่งตัวจ้า
เอา เก้าอี้หนึ่งตัว เอา บ้านทางนี้ได้อีก200รวมเป็น900แล้วครับตอนนี้
เดี๋ยว
ใช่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 
เราจะเชียร์นะคะเดี๋ยวนะคะพี่คะพี่กลุ่มไหนคะ กลุ่มสามกลุ่มสามเหลือจะคนยังเมื่อคืนกลุ่มสาม
เหลือพูดเอาไว้สอง
เหลือสามเหลือสอง
กลุ่มสามเหลือสองกลุ่มสี่
โอ้
กลุ่มหนึ่ง
โอเค
ผู้เดียว น้องกลุ่มสอง
ไปดนตรีมาดนตรีมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ดีเจ
โอ้ยเนาะ
ฟังเสียงนกหวีดฟังเสียงนกหวีด ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวดนตรีไปดนตรีไป
แม่สมมติเราต้องใจกันเถอะ เฮ้ยเฮ้ย
ฟังเสียงนกหวีดลูกฟังเสียงนกหวีด
เฮ้ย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 
นีน่านีน่า
เดี๋ยว
นีน่าออกแล้ว
โกง นี่นาบอกว่าโกงนี่มา โกงแหมนี่นะกลุ่มที่สี่ออกมาแล้วค่ะ
เอ้
ขอยึดเก้าอี้หนึ่งตัว
เอาดนตรีมาดนตรีมา
มาค่ะเริ่มเข้มข้นแล้วตอนนี้
900คะแนนแล้วครับ900คะแนนแล้วตอนนี้
900คะแนนแล้วค่ะ
เอายาวไปยาวไป หาเก้าอี้หน่อยนะครับหาเก้าอี้หน่อย
ห่างหน่อยนะคะ
เต้นด้วยค่ะเต้นด้วยค่ะเต้นด้วยค่ะสเต็ปท้ายค่ะ
ใส่สเต็ปด้วยใส่สเต็ปด้วย
เต้นด้วยค่ะบ้านฮักน้องโบอีก100 บาท
1,000แล้วครับตอนนี้รวมไป1,000แล้ว1,000แล้วครับ
ใครกลุ่มไหนครับ กลุ่มไหนออก กลุ่มไหน
ไหน
กลุ่มสอง
กลุ่มสองออก
ออกแล้ว
จานลอยครับ
เอาเก้าอี้ออกหนึ่งตัวลูก
เก้าอี้ออกหนึ่งตัวค่ะ
โอเคตอนนี้เงินรางวัลเราอยู่ที่ 1,000 แล้วนะครับเงินรางวัล
กลุ่มที่หนึ่งยกมือ เดี๋ยวหนึ่งกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม กลุ่มสี่ โอ้2-1
มา
เอาดนตรีป้าย 1,000 บาทแล้วนะครับตอนนี้เงินรางวัล
ต่อไปนี้จะเป็นการไล่ลำค่ะทำนองไล่ลำกองยาว
กองยาวว่ะ เอากองยาวมีว่าตอนเขาผู้ใดบ่ออกสเต็ปบ่ออกมือนี่
ผู้ใดว่าฟอนแพ้เท่านั้น
บัฟเด้มันต้องฟ้อนนะคะ
เนี่ย
ฟ้อนแบบว่าฟ้อนแบบม่วน ฟ้อนแบบม่วนคักม่วนแน่
เดี๋ยวให้
เก้าออกค่ะ
อู้ก็บอกไปเรียนน้ำเขาแน่นี่แม่
เวลาพักหายใจ
ใช่ค่ะ
91 91 เออ
เรียนน้ำเขาแน่
โอเคค่ะ
โอ้เราเรียนไม่ได้
อย่าเกงกับระบบ
ฉันเป็นคนตั้งกติกาเขาว่า
เอาดนตรีมาพร้อมไป
อ๋อ
ฉันบ่เป็นธรรม
อ๋อ
มาแล้วเด้อพี่น้องมาแล้ว กองแก้วเพชรลำเพลินมาแล้วเด้อ
บ้านฮักน้องหมิวอีก100 คะแนน
เป็น 1,100 คะแนน
โอ้โหเงินรางวัล 1,100
มาเชียร์ได้ โอ้ มาเด้อ มาแห่กองแก้วน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เชิญ
อย่าไปอย่าไป
ลีลาลีลา
กลุ่มไหนออก กลุ่ม
กลุ่มสี่